บทที่ ยี่สิบสอง ฉันเป็นสายลับ ฉันชื่อปลายเดือน เป็นเด็กกำพร้า ครอบครัวตายหมดจากกลุ่มคนไม่ดี ฉันย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองหลวงของประเทศไทย โดยมีท่านนฤทธิ์คอยดูแล ฉันเติบโตมากับทหารหญิง ซึ่งเป็นลูกน้องของท่านนฤทธิ์ เธอสวย โสด และเท่มาก ไม่มีแฟน มีแต่วันไนท์สแตนอยู่ร่ำไป อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าพี่เลี้ยงของฉันจะเป็นนักรัก รักตั้งแต่เด็กสาวอายุ สิบแปด ไปจนถึงรุ่นใหญ่อายุ ห้าสิบ ปี แต่พี่เลี้ยงของฉันก็เลี้ยงฉันมาอย่างดี ดี ชนิดที่ว่าฉันไม่เคยรู้สึกขาดอะไรเลย เช้าพาออกกำลังกาย ทำอาหารให้กิน ไปส่ง ไปรับที่โรงเรียน เสาร์อาทิตย์เอาฉันไปฝากไว้ที่สนามศิลปะการป้องกันตัว แล้วก็สนามซ้อมยิงปืน ในทุกเดือน เธอจะต้องพาฉันไปพบจิตแพทย์ เพื่อรักษาอาการบอบช้ำทางจิตใจ จากเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต ฉันใช้เวลาทั้งหมดไปกับการทำกิจกรรม ที่พี่เลี้ยงคอยดูแลอยู่อย่างใกล้ชิด จนกระทั่ง ฉันเข้ามหาวิทยาลัย จึงได้ย้ายออกมาอยู่ลำพัง โบกมือลาพี่เลี้ยงยอดนักรัก น่าสงสารพี่เขาเหมือนกัน ตั้งแต่ฉันย้ายไปอยู่ด้วย พี่เขาก็ต้องพาผู้หญิงไปซ้ำที่อื่น เพราะท่านนฤทธิ์ไม่อนุญาตให้พี่เลี้ยง เอาผู้หญิงมาซ้ำที่บ้าน เพราะมันจะทำให้ฉันคนนี้ ใจแตก พอเข้ามหาวิทยาลัย ฉันก็เริ่มทำงานให้ท่านนฤทธิ์ งานของฉันคือ การเป็นสายลับ บางครั้งก็เป็นนางนกต่อ แต่งานพวกนั้นไม่ได้อันตรายมากมายนัก ท่านนฤทธิ์จะประเมินทุกครั้งว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับฉันไหม หลังจากภารกิจสำเร็จ เป้าหมายจะถูกเก็บกวาดไม่เหลือซาก ไม่ตายก็ติดคุกตลอดชีวิต ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลเรื่องของการถูกแก้แค้น และงานสุดท้ายที่เปลี่ยนแปลงชีวิตฉันไปตลอดกาล นั่นก็คือ งานที่ฉันต้องปลอมตัวเป็นสาวไซด์ไลน์ให้กับผู้มีอิทธิพลรายหนึ่ง ซึ่งผู้ชายคนนี้เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับผู้ก่อการร้ายที่เข้ามาสร้างสถานการณ์ไม่ดีในประเทศ ฉันต้องคอยสืบข่าว พร้อมกันนั้นก็ทำให้ผู้ชายคนนี้ตกหลุมรักไปด้วย ชายแก่อายุห้าสิบ ติดใจนักศึกษาสาวอย่างฉันมาก ก็อย่างว่าของสดของใหม่ มันก็คงดีกว่าเมียอยู่บ้าน นิสัยคนเจ้าชู้ก็เป็นแบบนี้ ได้ใหม่แล้วลืมหลัง ลืมน้ำพริกถ้วยเก่าที่เคยตำ เขาอยากจะตำน้ำพริกถ้วยใหม่ จนน้ำลายแทบหก เสน่ห์ที่เคยฝึกมา ฉันงัดเอาออกมาใช้ให้หมด อีกทั้งยังต้องเล่นตัวไม่ยอมให้เขาจิ้มตัวเองจริงๆ โอเค ตอนนั้นฉันไม่เห็นค่าความบริสุทธิ์ผุดผ่องของตัวเองด้วยซ้ำ คิดเอาไว้ว่าถ้าหากมันจวนตัวและทำให้แผนของท่านนฤทธิ์สำเร็จ หากว่าไม่สามารถเอาตัวรอดได้ ฉันก็จะยอมเสียตัวให้เขาเพื่อให้แผนการดำเนินต่อไป ฉันเป็นคนด้านชาเรื่องความรัก ฉันรู้สึกไม่โอเคกับผู้ชาย จะเพราะอะไรล่ะ ถ้าไม่เพราะเรื่องในอดีต ผู้ชายพวกนั้นมันทำร้ายแม่ฉัน ดังนั้นฉันจึงเบี่ยงเบนมาหาผู้หญิงแทน หากแต่ไม่มีผู้หญิงคนไหนเลย ที่ทำให้ฉันหัวใจเต้นแรง โอเค ณ จุดจุดนี้ ฉันเองก็อาจจะเป็นผู้หญิงตายด้านไปแล้ว กามคุณไม่สามารถทำอะไรฉันได้ ทั้งที่จริงก็อยากลองวันไนท์สแตนกับใครหลายๆคนเหมือนกัน หากแต่พอเอาเข้าจริง ฉันกลับไม่มีอารมณ์ มาว่าเรื่องงานของฉันต่อ ในคืนนั้น ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะเสียตัวให้กับเป้าหมาย เขาเริ่มโกรธและตีตัวออกห่าง เพราะฉันเล่นตัวมากเกินไป ก็เขามาจีบสามเดือน พร้อมเปย์อย่างบ้าคลั่ง หากแต่ยังไม่ได้แม้แต่เลียนิ้วหัวแม่เท้าฉันเลย ดังนั้นเขาจึงหัวเสีย เริ่มไม่สนใจฉัน ปลายเดือนคนนี้กลัวว่าเป้าหมายจะหลุดลอยไป ฉันจึงโทรไปหาเขา ถามว่าอยู่ที่ไหน เรานัดพบกันที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่ง ฉันเองก็แปลกใจว่าทำไมเขานัดมาที่นี่ ก็มันไกลจากย่านที่เราเคยไปไหนมาไหนด้วยกันมาก อ๋อ ลืมไป เขาเคยพาฉันเข้าโรงแรมมาหลายครั้ง หากแต่ทุกครั้งจะไม่ใช่ย่านนี้ ในตอนที่เขาเริ่มจะเข้ามานัวเนีย อยู่ๆ เสียงมือถือของเขาก็ดัง ผู้ชายคนนั้นผละออกไปรีบรับสาย ก่อนจะเดินหน้าตึงมาบอกว่า ไว้เจอกันใหม่ เขามีธุระ ปกติแล้ว ตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะมีเรื่องร้ายแรงอะไร เขาไม่เคยปล่อยฉันเอาไว้แบบนี้ อย่างน้อยจะอยู่ด้วยกันอีก สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วค่อยกลับ แต่นี่เรากำลังแบบว่าจะได้กันอยู่แล้ว เขาที่รอมาแสนนาน กลับเห็นเรื่องอื่นสำคัญกว่า นั่นหมายถึงว่าเรื่องนั้นสำคัญมากจริงๆ ตอนนี้ฉันกำลังตามสืบอยู่ว่ากลุ่มผู้ก่อการร้ายกลุ่มใหม่จะเข้าเมืองไทยตอนไหน หรือบางทีอาจจะเป็นคืนนี้ เพราะชายคนนั้นงานรัดตัวเหลือเกิน พอเขาบอกว่าจะจากไป ฉันก็ทำทีออดอ้อนเหมือนผู้หญิงทั่วๆไป แต่ไม่ว่าจะออดอ้อนแค่ไหน เขาก็ไม่รั้งอยู่ ถึงแม้ว่าเขาจะทำหน้าเสียดายมากก็ตามที ไม่เสียดายได้ไงล่ะ ฉันก็ว่าตัวเองสวยน่ากินมากนะ แต่สุดท้ายเขาก็ออกจากห้องและทิ้งเงินไว้ให้ฉันจำนวนหนึ่ง อันที่จริงแล้วฉันไม่ควรจะตามไปหรอก เพราะท่านนฤทธิ์ไม่อนุญาตให้ทำงานเสี่ยงขนาดนั้น หากแต่ มันเกิดลูกบ้าขึ้นมานะสิ อยากจะปิดจ็อบนี้ให้เสร็จสักที ดังนั้นฉันจึงสะกดรอยตามเขาไป สิ่งที่เห็นก็คือ เขาไปรับผู้ชายสามคนที่อาคารร้างแห่งหนึ่ง ฉันจำได้ทันทีว่า หนึ่งในสามเคยเป็นมือวางระเบิดที่ประเทศทางยุโรปตะวันออก เขาเป็นพวกหัวรุนแรง คลั่งลัทธิ ฉันโทรบอกท่านนฤทธิ์ว่า เราอาจได้ปลาตัวใหญ่ พวกเขาขึ้นรถแล้วขับออกไป ฉันเองก็ขับตามไปเช่นกัน แล้วสิบนาทีต่อมา รถคันนั้นก็หมุนตัวกลับ แล้วเร่งเครื่องใส่รถของฉันบนถนนเส้นรองที่ไม่มีใครผ่านมา โอ้โอ เขาจับได้แล้ว นี่คือครั้งแรกที่ฉันทำภารกิจเสี่ยงตายมาก ถ้าท่านนฤทธิ์มาเห็น คงเทศนาสั่งสอนฉันตั้งแต่เช้ายันเย็น ฉันตัดสินใจเลี้ยวรถแล้วขับหนี ก็จะอยู่ให้มันมาฆ่าหรือยังไงล่ะ แต่ด้วยความที่ รถฉันมันรถกระป๋อง มันก็ไปได้เท่าที่ได้นั่นแหละ พวกมันขับมาจี้ แล้วก็ยิงผ่านกระจก กระสุนเข้าร่างของฉันสามนัด รถเซถลาลงข้างถนน พวกมันกะจะมายิงซ้ำ ตอนนั้นคิดว่า โอเค ครอบครัวขา เราจะได้เจอกันแล้วล่ะ ไม่บนสวรรค์ ก็ลงนรก แต่ ชะรอยว่าฉันน่าจะเป็นคนมีบุญ รถของท่านนฤทธิ์และตำรวจมาถึงเสียก่อน ก่อนที่พวกมันจะได้รัวกระสุนใส่ร่างของฉัน ถ้าจะตาย ขอแบบตายสวยๆได้ปะ ไม่อยากน่าเกลียด หรือแบบน่ากลัว อ๋อ ที่สำคัญ ฉันอยากได้เหรียญกล้าหาญ เอาไว้เชิดชูวงตระกูลด้วย ฉันฉีกยิ้มร่า พร้อมกับบาดแผลสามนัด เมื่อตอนที่ท่านนฤทธิ์ลากคอฉันออกจากรถ หลังจากนั้น ฉันก็ไม่รู้สติอีกเลย ในห้องพักฟื้นของโรงพยาบาล ฉันลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น ฉันนอนที่นี่หลายสัปดาห์แล้ว แล้ววันนี้ก็จะได้ออกจากโรงพยาบาลสักที ตื่นแล้วเหรอ ฉันยกมือไหว้ชายผู้เป็นเจ้าของชีวิต ถ้าหากไม่มีท่านนฤทธิ์ ป่านนี้ก็คงถูกฆ่าหมกป่าไปแล้ว หรือไม่ ตอนนั้นก็คงตายไปแล้ว ศพไม่สวยซะด้วย ค่ะท่าน ว่าจะออกจากโรงพยาบาลวันนี้ ฉันตอบคำถามของท่านด้วยรอยยิ้ม กลับไปเรียนต่อให้จบซะ ค่ะท่าน แล้วภารกิจครั้งต่อไปล่ะคะ ฉันถามด้วยความตื่นเต้น ลืมบอกไปว่าตอนที่รักษาตัว ฉันก็ต้องรักษาใจด้วย ฉันคุยกับจิตแพทย์ตลอด ตอนนี้จิตใจของฉันดีขึ้นมาก ถูกเหตุการณ์ร้ายที่ผ่านมาในชีวิต ทำให้เกิดความบอบช้ำทางด้านจิตใจ เช่นการถูกไล่ฆ่า และการโดนยิง มันอาจทำให้ฉันเกิดความหวาดกลัวและวิตกกังวล ดังนั้นจึงต้องรักษาควบคู่กัน จิตแพทย์ประเมินแล้วว่า ฉันสามารถกลับไปทำงานได้ จะไม่มีงานอะไรอีกแล้วต่อไป หืม หมายความว่ายังไงคะท่าน ฉันถาม ความฝันของฉันคือการรับใช้ท่านนฤทธิ์ไป จนกว่าจะทำงานให้ท่านไม่ไหว ที่ผ่านมาฉันขอบคุณเธอมาก ต่อจากนี้เธอไปทำสิ่งที่อยากทำเถอะ แต่ว่าสิ่งที่ฉันอยากทำคือการทำงานรับใช้ท่านนะคะ อีกอย่าง การเป็นสายลับหรือทำงานเสี่ยงตาย มันก็ทำให้ชีวิตมีสีสัน เลือดได้สูบฉีด เหมือนทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตในทุกวัน สิบงานกับสี่ปีที่ผ่านมา ก็ถือว่าทำประโยชน์ให้ฉันไม่น้อย อย่างงานล่าสุด ฉันก็ได้เลื่อนขั้นด้วย แถมได้ออกทีวี แต่ว่า ไม่มีแต่ ต่อจากนี้ไม่ต้องมาทำงานให้ฉันแล้ว ไปใช้ชีวิตของเธอ อยากทำอะไรก็ทำ เธอยังเด็ก ฉันไม่อยากให้เด็กสาวอย่างเธอต้องมาตายก่อนวัยอันควร เพราะฉันก็มีลูกสาวเหมือนกัน เป็นเพราะฉันขัดคำสั่งของท่านใช่ไหมคะ ฉันคิดว่าอาจเป็นเพราะการกระทำของตนที่ทำให้ท่านนฤทธิ์ไม่เลือกใช้งานฉันอีกต่อไป ใช่ ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ เธอเกือบตาย ดีที่เรื่องมันลงตัว เธอไม่ตาย ฉันจับคนร้ายได้ แล้วสาวไปถึงขบวนการ ตามจับทุกคนมาลงโทษได้ แต่ถ้าเรื่องมันพลิกอีกแบบนึงล่ะ เพราะเธอไม่ทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ขอโทษค่ะท่าน ฉันลุกจากเตียง แล้วมายืนค้อมศีรษะเพื่อเป็นการขอโทษท่าน ถือว่ามันผ่านไปแล้ว ไปใช้ชีวิตของตัวเองซะ เงินโอนเข้าบัญชีให้แล้ว สำหรับเพื่อเธอจะไปเริ่มชีวิตใหม่ ฉันจะอยู่ที่นี่ จะใช้เบอร์เดิม จะอยู่ที่เดิม เผื่อสักวันท่านอาจเปลี่ยนใจ หรือถ้ามีอะไรที่ฉันจะรับใช้ได้ ท่านติดต่อมานะคะ ฉันบอกท่าน ขณะยังคงค้อมศีรษะอยู่ หากแต่ท่านไม่ได้พูดอะไร ทำเพียงยื่นมือมาลูบผมของฉัน แล้วถอนหายใจสองสามครั้ง ก่อนจะเดินออกจากห้องไป ฉันกลับมาเรียนให้จบในวัยย่าง ยี่สิบเอ็ด ปี มองเงินในบัญชีจำนวนมหาศาลที่เจ้านายโอนมาให้ มากถึงขนาดที่คนกินข้าวแกงใช้สิทธิ์บัตรทอง เดินทางด้วยรถเมล์อย่างฉัน ใช้อย่างไรก็ไม่หมด ดังนั้น เมื่อเงินไม่ได้เป็นสิ่งที่ฉันต้องหา ฉันก็เลยไม่ดิ้นรน ใช้ชีวิตด้วยความสุข ทำตัวให้เป็นคนตลก อารมณ์ดีเข้าไว้ ก่อนนะ ชีวิตฉันมันบอบช้ำมาเยอะแล้ว ตอนเด็กมันรันทดมากพอแล้ว ไม่สมควรที่ฉันจะไปจมกับอดีต ดังนั้นการทำให้ตัวเองหัวเราะและมีความสุข จึงเป็นสิ่งที่ฉันแสดงออกมา แม้นบางคราวจะยังฝันร้ายบ้างก็ตามที ฉันไปทำงานเสริมเพื่อหาประสบการณ์ในชีวิตด้วย เป็นเด็กปั๊ม เด็กล้างจาน เด็กเสิร์ฟ งานกรรมกร รับร้องเพลง วนเวียนอยู่แบบนั้นครึ่งปี จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังล้างจานในงานแต่งอยู่ ก็ได้รับสายจากท่านนฤทธิ์ อะไรนะคะ จะให้ดิฉันไปเป็นคนดูแล ลูกสาวของท่านเหรอคะ?